ใช่เราเรารับบทเป็นคนเก็บขยะเว้ยมึงเห็นข้างบนไหม
ลืมเปลี่ยนหมวก
อ่าเห็นเห็น
มันมันจะมีฝั่งฝั่งซ้ายมันจะเป็นตัวเลขใช่ไหมศูนย์ทับร้อยสามสิบใช่ปะ
เออ
อันเนี้ยคือภารกิจที่เราจะต้องไปเก็บขยะในดาวต่างๆอะเพื่อเพื่อเอามาไว้ที่ยานแล้วเอาไปขายในดวงดาวที่มันสามารถขายได้
แล้วมึงบังทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ก็คือ ก็คือ quest อะก็คือมึงต้องต้องเอ่อสะสมเงินให้ได้หนึ่งร้อยสามสิบฝั่งขวามันจะเป็น deadline deadline ก็คือภายในสามวัน
อ๋อต้องให้ได้ร้อยสามสิบ
เออมึง ซึ่งถ้าเกิดว่าเราตายแบบครบสี่สี่คนอะตายหาตายโหงไปอะ ของที่อยู่ในยานที่เราเก็บมาทั้งหมดอะมันจะหายหมดเลย
เอาไอ้เหี้ย
เนี่ยเนี่ยทีนี้พอพอพอเริ่มเกมไงถ้ามึงยังไม่รู้ว่ามึงต้องทำอะไรมึงกดคลิกขวา คลิกขวา
ที่ขวาเป็นสีน้ำเงินอ๋ออ๋อเมนอ๋อเห็นแล้วเห็นละ
มึงเห็นไหม มันใช่ใช่ใช่มันจะขึ้นเป็นเมนอันนี้คือพื้นที่ที่เราจะต้องไปรูทของเพื่อเอาเอาเอามาขายของอ่ะมันจะมีอยู่ทั้งหมดเจ็ด มันจะมีแบบอันที่มันถือสองมือกับถือมือเดียวถ้าถือมือเดียวเราจะเก็บไว้ในกระเป๋าได้
เชี่ยเสียงกล้องด้วยได้คุยในเกมไอ้สัตว์ ถือมือเดียวเก็บใส่กระเป๋าได้ถือสองมือเก็บไม่ได้
ใช่ก็ก็ก็คือเก็บเก็บไว้ในช่องได้ใช่ถ้าเกิดถือสองมือคือมึงต้องแบก
แล้วต้องโหเหี้ยมืดชิบหายเลย
อันนี้อันนี้ตันอันนี้ตันใช่ เอ้ยเหยียดแบงตกใจหมด
ไอ้สัตว์
โอเคเนี่ยนำปืนยิงตายอะไรอย่างเงี้ย นี่ตกแล้ว
ดึงดึงมันได้ปะ
เชี่ยโคตรมืดเลยสัตว์
อืมยืนยืนแล้ว
มึงอยู่ไหนกันศพมันอยู่ไหน
ทำไมมันมืดจังอะทำไมมันมืดจังอะ
เกมมันมืดมันต้องซื้อไฟฉาย เออมึงได้ศพแล้วใช่ปะโอเค
ทำไมตายเร็วจังมันเป็นอะไรตาย
เอา
เดินไปดูดิ
กูไม่เดินอะไอ้เหี้ยเฮ้ยแต่แม่งเวลาคุยในเกมเสียงแม่งมันจะกล้องตามมันแม่งเท่เลยว่ะ ไปไหน
มึงไม่เห็นป้อมปืนเลยสัตว์มันจะยิงกูอยู่แล้วตะกี้
เอาป้อมปืนกูแล้วมึงเปิดไฟเมื่อกี้
บางบางทีเนี่ยมันตายเพราะป้อมปืนอยู่ข้างหน้านี่ นี่มึงเดินใกล้ๆแล้วแล้วกดคลิกขวาเรื่อยๆมันจะมันจะขึ้นบอกแต่มึงอย่าอย่าใกล้เกินไปนะ
เอา อ๋อ อ๋อป้อมปืนคือของของใครอะ
เออเธอเดี๋ยว มันเป็นของด่าน มองมาทางนี้ทางนี้ตัน หาดิหาดิเดินหาของขายดิ
เฮ้ยนี่ไงของ
เฮ้ย
เอากุญแจ
ล็อกล็อกห้องนี้ล็อก
กุญแจกุญแจอยู่พื้น
เปิดเปิด
เชี่ยเราก็ด้วยไอ้สัตว์
เอ้ยกูกูได้ของแล้วหนึ่ง
อะไรอะไม่เห็นมีอะไรเลย
ก็กูเกม
เฮ้ยกูได้ของ
เก็บเก็บเนี่ยอันนี้มันเป็นของชิ้นเล็กมึงสามารถแบบเลื่อนเลื่อนกิ้งเพื่อเก็บเก็บไว้ได้
อ๋อ
วางมา
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ย
เสียงเหี้ย
เฮ้ยเร็วเลยระเบิดระเบิดกันระเบิดตรงนี้ตรงนี้
ไอ้สัตว์ โอ้
มีเสียงตัวเหี้ยอะไร
เสียงตัวเหี้ยอะไรอะเมื่อกี้ เฮ้ย
กัน
เจอแล้วกูเจอกูเจอผีข้างล่าง
อย่าทิ้งกูดิ
กูเจอทางหนีไฟเพื่อน ตอนนี้กูมีของสามชิ้น ขายได้ประมาณหกสิบ
อุ้ย เชี่ยดิ
ไม่มีที่อะไรแล้ว
นี่นี่นี่มันมาเก็บมาเก็บมาเก็บของของถือสองมือ กุญแจอยู่นี่อันหนึ่ง
เฮ้ยเตอเตอตัวเฮียอะไรนะเตอหลังมึง
รู้รู้ตัวนี้มันมันจะไม่ทำอะไรเราเรามองมันเดี๋ยวมันจะหนี
เอ้าไอเวน
เอ้ยเน็ตเน็ตห้องห้องห้องนี้มันมันล็อกตามมาตามมา
เสียงเหมือนหมูเลยไอ้สัส กูวิ่งไม่ได้อะ
เฮ้ยกูโดนกูโดนกูโดนช่วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยมาหน่อยพี่ช่วยมาหน่อยพี่ช่วยมาหน่อยพี่
ช่วยยังไงอะไอ้สัส
ทำไมไม่จ่ายทำตัวกู ตายแล้ว
<laughs> มันเป็นอะไรอ่ะ
ดูดูดูออกมาดูออกมา
ดึงไงอะ bro
<laughs> ดึงยังไง เอามันตายแล้ว
เอาไว้
<laughs> เพื่อตายต่อคน โอ้โหมันจำทางได้ไงวะไอ้สัตว์ อุ้ย โอ้ โอ้โหอ๋อยิ่งสมมติถือของยิ่งหนักนี่หรอพี่
อะไร
stamina ในการวิ่งแม่งยิ่งช้า
เออไม่เหลืออะไรนะ
เราต้องไปเอาศพมันปะเนี่ย
ไหน
stamina หมดโคตรไว ไอ้เหี้ยเอ้ยเพื่อนตายสองคนโดนโดนง่ำหน้ามันคือตัวอะไรวะน้า ตามตามเราเป็นมือใหม่เราต้องตาม
ไม่
ฮะ อุ้ยพระจันทร์แดงไอ้สัสกี่โมงเลยอ๋อหนึ่งทุ่มยี่สิบเจ็ดเหรอ สามสามเอ็ดแล้ว อ๋อกระโดดได้ไอ้สัตว์ ทิ้งไงอ่ะ
ไปชี ไปส่งซีโรเนีย
แล้วกูต้องไปด้วยวะเนี่ย มันไปไหนแล้ววะไอ้สัตว์ เฮ้ยกูไม่รู้กูต้องไปเอาศพเพื่อนมันเนี่ยฮัลโหล
ห่วย
ลบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กูบอกเองไอ้สัตว์เกมเฮียอะไรเนี่ยไม่เห็นอะไรเลย
ทางนี้ทางนี้ อะไร
ใช้เวลาเดินหาทางชั่วโมงหนึ่ง
ตามอย่างเดียวกู ข้างบนมีอะไรปะวะ
ข้างล่างไม่มี
กูลองขึ้นไปดิโอ้ยเชี่ยเพื่อนไอ้สัตว์
มึงมึงลองเดินห้องนี้เลย
ทำไมมันคนละมูดกับห้องเมื่อกี้เลยวะ
ใช่มันคือที่อะไรไม่รู้ ลาก่อนล็อก
แล้วก่อนเฮียอะไร ห้องมันโคตรเหี้ยไม่เหมือนอันนี้เลยไม่เหมือนแบบเหมือนโรงงานเลยเนี่ย
แล้วเสียงแบบว่าเสียงเดินมันโคตรทุ้ม
แล้วมันมุดทำไมวะนะ
มันทำลายกันได้เลยเลยมันตีเพื่อนได้ชัวร์
เออไม่ไม่จำเป็นนะอันนั้นนะ
เฮ้ยใครวิ่งอ่ะ
มึงครับ
มองไม่ใช่ไม่ใช่
เตอ
ไม่ใช่ไม่ได้วิ่ง อยู่ชั้นบนชั้นบน
อ่ะกูถามหน่อยเป้าหมายของเกมนี้คือต้องหาของแล้วก็ไปขายแล้วคืออะไรอีกนอกจากขายของอะ
ไม่ก็แค่นั้นแหละภายในสามวัน
แล้วถ้าแล้วถ้าผ่านสามวันแล้วเป็นไงต่อ
ซึ่งในแต่ละ ถ้าสามวันแล้วเราทำโควต้าไม่ได้เราเราก็จะโดนเตะออกจากยานคือภารกิจก็จะไม่สำเร็จ
แล้วถ้าภารกิจสำเร็จอ่ะ
ก็จะมันก็จะให้ quest มาอีกให้ให้แบบเพิ่มเงินไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ตอนแรกร้อยสามสิบเออก็อาจจะแบบสองร้อย
เชี่ยอ๋อคือต้องทำ quest
โยโยโยอยู่ชั้นไหน
ตามที่นั้นเขาบอก
บอกว่าจะไม่ได้คือของเลย
กูได้มาสามชิ้นนะเนี่ย
เตรียมได้แล้วเนี่ย เอาสามเหรองั้นกลับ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 
เออ
เยี่ยทางตันมอส
เฮ้ย
มึงโดนกูแล้ว
ไอ้เฮียนี่รอบฆ่าไอ้สัตว์
กูเป็น impostor มึงวิ่งไปไหน
กูไปแล้วจ้า
ไม่ได้จำทางได้เหรอ
จำได้จำได้จำได้โอ้
กะลี่มาช่วยผมเตะหน่อย
เฮ้ยมันเป็นไรอ่ะ
<laughs>
มันโดนตะขาบแดกตายแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนอ๋อ
ตายแล้วบักเตอร์มึงช้า นี่ไง
โอ้โหกู stamina หมดทัน
เอาโซนไป
อยู่ไกลไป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 เอามึงเอาไฟไฟฉายยังเดี๋ยวเนี่ย
ไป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 
ไม่รู้มันไม่เห็นมันตกเฮียเลยเลย
เฮ้ยกูหนักเฮ้ยใจเย็น
มึงมึงจำทาง
เฮ้ยเออ
เฮีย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 
ไอ้สัตว์
กูตีอยู่กูตีอยู่
ไอ้เหี้ย ทางไหนวะ
เออไปไปทางไหน
ไอ้นี่ไฟฉาย
เก็บเก็บ
ไฟฉายกุญแจ
ทันทันทันปะล่ะหมอกลง
เฮ้ยทำไมต้องสไลด์ลงวะเนี่ย เออโอเคกูรู้แล้ว
นี่ไง
<laughs> กูรู้แล้วไอ้สัส
กด ที่ขวาที่ขวา มอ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 
เฮ้ย
มอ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 
เออ กูได้ยินว่าหมอก
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
กูได้ยินว่าหมอก มันบอกว่าหมอบไอ้สัตว์เอ้ย
มันมันมองไม่เห็นมันมองไม่เห็น
ของกูเต็ม ปีนไม่ได้
อะ <laughs> ตายสัส
อ๋อพวกมึงก็ตายกันแล้วเหรอ
<laughs>
โอ้โหมันได้ยินเสียงไมค์กู
ไอ้เหี้ยของหายหมดเลย มึงพูดว่าหมอบใช่ไหมเมื่อกี้
วัด ใช่
กูกูไดยินว่าหมอกเฉยๆกูก็เลยกดวิ่ง
ถ้าเกิดเจอไอตัวไอตัวตะเกียมันไม่มีลูกลูกกระตาไปไอ้มึงก็เงียบ
คือกูกูไม่เห็นเลยกูเห็นแค่หมอกอะกูตายก่อน
กูมึงไม่ได้ยินเสียงมันขู่อะ
ได้ยินได้ยินแต่กูไม่เห็นตัว บักเตอร์หาย
มอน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 นี่นี่ ข้างหน้า
ไอ้เฮียนี่ ข้างหน้าโฟ้งอ่ะ ไอ้สัตว์ เอาอยู่ เฮียนี่ขังกูเฉย
มึง
เติมแมงมุม
มึงไม่เห็นเหรอตอนแรก
ไม่เห็นกูเพิ่งเห็นเนี่ย
โอ้โห
ถ้าไปใกล้มันเป็นไง
มึงก็จะไล่มึงอะ
เอาขังอ่ะพวกไอ้เหี้ยนี่
มึงเสียงผมไม่มึง
กูยังไม่ได้เก็บอะไรเลยไม่มีเหี้ยอะไรกูเก็บเลย
ข้างบนไม่มี
ได้แล้วหนึ่งอัน โอ้หนักชิบหายอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ห้องนี้ก็มี
ชี้ไอ้ยมันตีได้ปะเดี๋ยวพี่ใช้
เออตีได้ว่ะ
เฮ้ยสวยสวยสวยถือไว้มึงอะมึงมึงเป็นตัวชาร์จมึงไปต่อยแมงมุมดิ
ต่อยทำเหี้ยอะไรปล่อยมันไป
มึงทำเหี้ยอะไรได้ที่ทำให้พวกกูรอดอะ
กี่ครั้งตายอ่ะ
เฮ้ยมัน ออมได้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  เอ้ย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 
หวดหวดแล้วหวดแล้ว หวดเหี้ยอะไรหวดละไม้หักไอ้สัตว์
โหดจริงว่ะ
หัวคุณ หวดละไม้
หัวเหี้ยมันไล่กู เอา
บอกบอกให้กูหวดแมงมุมแม่งหวดไม่ได้เหรอไอ้สัตว์
ไอ้บอส มึงโดนอะไรมึงชาวโมง
ก็แมงมุมมึงบอกให้กูไปตีกูก็วิ่งไปตีแล้วกูก็ตายเลย เอ้ามึงไปไงอ่ะ
ก็ยังมาโดดข้ามมา
มันโดดได้เหรอ
เออ
โอ้ เฮ้ยกูเจอสี่สิบสองบาท โอ้มันเป็นของสองมืออ่ะ
เอาไปวางไว้นอกห้อง เดี๋ยวมันต้องโดดกลับ
เฮียกี่ <laughs> กูไม่กล้าไปอ่ะ
มึงมา มึงไม่กดทีมวะ
เออเคย
เอาเลยปะ
เอาเอาเอาได้ทาง
ผมลืมกูลืมกดชิมกูลืมกดวิ่ง
ได้ทางบันได
กูกูลืมกดวิ่ง
ไปเรียกไปเรียกโคตรเยี่ยมเลย
ไอ้เหี้ย
มอสตายแล้ว
มึงมึงจำทางกลับได้ใช่ไหมเออ
เคียมองมันตายแล้ว
ใช่เหรอ
เออ
มึงโดนอะไร
ตกตึกตาย
มึงเจ้า
มาจามอง
กูลืมกดวิ่งอ่ะไอ้เหี้ย
มันมันห่างกับเราเท่าไหร่
ไอ้สัส
คืออะไรมึงมันรู้สึกผิดเลย เต้นเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยกูกระโดดข้ามข้ามสะพานไหนสัตว์กูลืมกดวิ่งอ่ะ
มันเต้นไงอะ
แล้วเออเลย
กูยืนงงเลยสัส
ฆ่าตัวตายเออ
ล่วงอ่ะ
แม่งอุตส่าห์ไปเก็บของมาอย่างดี
พระจันทร์ชิบหาย เพื่อนเพื่อนอันนี้มอนมอนโหดมอนโหด สุริปราคา
เฮียทำไมสีแดงอ่ะ
สุริปราคา
ลีโลย
เฮ้ยไปเฮียอะไรเฮียนะ
อันอันนี้มึงสั่งของแล้วใช่ไหม
ครับ เออจะอยู่ปากทางดูดิ คนดำ
ซื้อเป็นราคาแบบแปดบิต
เพื่อนเพื่อนเสียงนี้ไหม
วิ่งวิ่งวิ่ง
อุ้ยเฮีย อะไรอีกเนี่ยกูยังไม่ทำเฮียอะไรเลย
เพื่อนมีใครอยู่ไหมอะ มีใครอยู่ไหมอะ
เฮียอะไรอะสุริยุปราคาไม่ไหนสัตว์
ดานแดงดานแดง
ยังไม่ทำเฮียอะไรเลยแตกหมดแล้ว
เฮียอะไรพวกมึงตายกันหมดเลย
มึงบอกว่าวิ่งอ่ะกูตายเลยอ่ะพอพูดว่าวิ่งอ่ะ
กูก็ใช่ไงกูวิ่งไง
นั่นแหละไอ้สัตว์ยังไม่ทันได้วิ่งเลย
คุย
ไปโคตรไว
โดดเลย
สุริยุปราคา
นี่นี่เการะเบิดจะเหยียบแล้ว
ฝั่งนี้ฝั่งเดียวเลย
จริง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 
เสียงที่อะไรอะ
เออตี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 มันระเบิดอ่ะ
ตันตันตัน ตันมัน มันไม่อันนี้มันเสียงกับระเบิด นี่นี่กับระเบิด
ตันตันตัน <laughs> ตูม
ตายห่าหมดไอ้เหี้ย
แย่ไฟฉายด้วยนะ
เฮ้ยไฟฉายไฟฉาย
มาแล้วครับ
ทำตูดทำเหี้ยอะไร
ตัน ตัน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  ไปไปไปทีละคนปะ
กูไม่อยากกระโดดเลยวะ <laughs> กูเองอ่ะ โอ้ โอ้ เชี่ยเอ้ยไม่อยากกระโดดกลับเลยว่ะ
ไม่ต้องมาเนี่ย
ตันเหรอ
ตัน
โอ้โหกระโดดกลับ
งานยาวตอนนี้
กระโดดกลับง่ายง่ายง่ายกว่าไหม
ก็ที่กูตายเพราะกระโดดกลับนี่แหละ
ก็ตายเพราะโดนกลับนี่แหละ
เอาจริง
มีแค่ชิ้นเดียว
หมดแล้วป่ะ
เหลือชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่ง
แล้วไฟฉายอ่ะ
เก็บไว้เก็บไว้
เก็บไว้ดีเฮีย
กุญแจขายขายได้นะ สามบาท
รอแป๊บกำลังยกไป
เนี่ยมึงมึงกดกระดิ่งขายครั้งแรกอะไปก่อน กดแล้วก็รอให้มันแดก ถ้ามันไม่มาก็กดอีก เออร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 อ
เชี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย
<laughs>
ไอ้เฮียนี่
ชัดเจน
มันหลอกกู กูก็ยังว่าอยู่รอให้มันแดกอะไรวะ
รู้สึกผิดแล้ว
หัวคุย
รอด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 
รอดเหี้ยอะไรอ่ะ หัวคุยจัด หัวคุย กูยังว่ารอให้มันแดกเหี้ยอะไรวะรอให้มันแดก ไอ้สัตว์
ก็มัน มันจะเป็นตัวแดกขยะเว้ยคือเราเอาเหมือนหาอาหารมาป้อนให้มัน
แล้วมันมาแดกกูทำไมอ่ะ
มันกดลวงกันไป
กูไม่ได้กดเลยมีมีคนเดินมากดไอ้สัตว์ กูกดแค่ครั้งแรกโอ้แล้วไฟฉายกูก็ไปเลยดิ
อยู่
อะไรวะมองอะไรวะโดนกิน
ไอ้สัตว์
โดนแดกอะไรวะ
โคตรเหี้ยอะไรกูยังว่าอยู่เหี้ยอะไรเลย แล้วแม่งยืนอยู่หลังกูหมดทุกตัวนะประเด็นอ่ะ โคตรส้นตีน เหี้ย ว้ายช่วยด้วยไอ้เหี้ย
ทำไมห้องนี้แปลกๆวะ
มอนที่ไหน
เออตัวเหี้ยอะไรไม่รู้เมื่อกี้ดำๆมาเหมือนเดิมอ่ะ
ก็เหมือนเดิมอะเมื่อกี้กูเดินไปเจอแล้วกูก็คุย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 
มันไงนี่ไงไงเมื่อกี้ มันมาแล้ว
เฮ้ยมันมองนะมันมอง
ว้าย
โอ้ยใคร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  มันวิ่งใส่ใคร
เราเราอย่าไปมองมันวะ
สรุปให้มองหรืออย่ามองเนี่ยไอ้เหี้ยอันนี้ทางตันนี่ทางตันนี่ทางตัน
ไม่มองเลย นั่น
กูอยู่ข้างล่าง
มันอยู่ข้างบนคนเดียวดีกว่า
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ย
เอ้ยเหี้ยเก กูไม่สนละ
เลยเลย
กูวิ่งอยู่ฮะกูไม่รู้เหมือนกันว่ากูอยู่ไหนเนี่ย
กูรอดอยู่ใช่ไหม
กูรอดอยู่แต่กู
อ้าวเฮ้ย
เออ
เหี้ยอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะเมื่อกี้ วันนี้ บักเนต
ไหนกัน
บักเนตอยู่ไหน มึงไปดึงมาทำเหี้ยอะไรไอ้สัส บักนั้นมันวิ่งไล่พวกกูบักดำบักดำดำอ่ะ
มาดีกลับดี
มึง มึงไปดึงเหรอ โคตรเหี้ย บักนี้ไม่รู้มันตายยังเมื่อกี้ แต่มันเงียบไปแล้ว เมื่อกี้น่าจะไปแล้วไปคนแรกมั้งกูไม่รู้ว่ะ เตอ
มอสทางนี้มอส
สะพานสะพาน ซ้ายปะ
ทางไม่ใช่ทางไม่ใช่
ปักเตอร์
ตามมาตามมาตามมา
ไหนอะ ปักเตอร์ไม่รู้แล้ว เอ้า เอามันไม่มีใครตายเลย ความเหี้ยคืออันนี้แหละ เอ้ากูตายคนเดียว
มอสอยู่ไหนมอส
ไปเหี้ยแล้วมึงอยู่เนี่ย
เพื่อน
มันไม่ใช่เพื่อนเดียวเดียว
เฮ้ย ตัวใหญ่จังวะ แล้วเพื่อนเราอยู่ไหนวะ
เพื่อนตายไปแล้วคนหนึ่งไอ้เหี้ยดูดีกว่าครับ
ต่อมา
ไอ้เหี้ยตัวคนใหญ่เลยสัสบักเต้บักเต้บักเต้
มันโดนแดกไปแล้ว
มันเดินแตกไปแล้ว
เชี่ยเฮียไททันไอ้สัตว์
ไอสัตว์เตอ
กูโดนไททันแดก
กูเห็นอยู่แต่บักเนสกับบักบักเกกูรู้มันตายแล้วไอ้เหี้ยเสียงอยู่ดีเสียงก็หาย
กูออกนอกประตูไปแล้วไอ้เหี้ย
เลยนะ
กูแค่ทำภารกิจไม่ผ่านทำไมต้องฆ่ากูด้วย
ง่า
โอ้ย